สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Hello Denmark นะคะ รายการที่นำไปชมบ้านเมืองอาหารวัฒนธรรมที่ประเทศเดนมาร์กนะคะ วันนี้ชินนี่อยู่กับนก
ใช่ค่ะ
นะคะ
ที่ Hotel d'Angleterre นะคะ แต่ว่าตรงนี้จะเป็น special section นะคะ ที่เรียกว่า Maison d'Angleterre
ก็คือเป็นคาเฟ่ดองกาลาแตนั่นเองนะคะเป็น
เออ
ก็คือเป็นคาเฟ่ที่แตกลายมาจากโรงแรมซึ่งอยู่ติดกันเลยนะคะ ซึ่งโรงแรมดองกาลาแตเนี่ยมีอะไรยังไงคะประวัติศาสตร์เนิ่นนานมากเลย
ประวัติศาสตร์เนิ่นนานดิฉันเนี่ยคล่องมากเพราะฉัน Google มานะคะ คือว่าเขาเปิดมาตั้งแต่ปี 1755 ก็คือช่ว
เออคศ1755
งอยุธยาตอนปลายนะ
ตั้งแต่สมัยอยุธยาคุณ
เออแก่กว่ารัตนโกสินทร์นะคะโรงแรมเนี้ย story นี้นะคะแล้วก็โรงแรมนี้ก็แบบว่าเป็น
เออเออ อ่ะฮะ
iconic นะ เป็นโรงแรม 5 ดาว ถ้าเกิดปัจจุบันเนี่ยพวกดาราฮอลลีวูดเลยเขาจะมานะเขาจะมาพักโรงแรมนี้
อืม อ่า
คนมีชื่อเสียงทั้งทั่วโลกอะไรเนี่ยเขาจะมาเดนมาร์กเขาก็จะมาพักที่นี่กัน เพราะว่าเออเป็นโรงแรมหรูหราหมาเห่านะคะแล้ว
เออ อ่าคืนละเป็นแสนบาทอ่ะ
เออใช่แล้วก็
แสนบาทนี่คือถูกสุดแล้วเนาะ
ถูกสุดนี่คือแสนบาทนะคุณ
<laughs>
แล้วข้างในก็จะมีเหมือนกับ
เออ
hall ข้างในที่แบบว่าจัดงานเลี้ยงงานอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
ซึ่งแบบว่าหรูหราหมาเห่าเช่นกันไฟโคมไฟ chandelier นี่ก็แบบว่าอลังการงานสร้างแบบ
อืม
คุณคะคุณต้องมาดูนะ แล้วในเนี้ยที่เนี้ยมันก็จะมีคาเฟ่ใช่ไหมที่เราจะไป
ค่ะ
แล้วก็จะมีร้านอาหารข้างในแล้วอย่างอื่นด้วยที่ในโรงแรมที่เขามีตามทั่วไปนะ
ใช่ อืม
แต่ว่าโรงแรมเนี้ยมันจะมีร้านอาหารชื่อว่ามาเชลโรงแรมไอร้านอาหารเนี่ยมันก็จะมีขายบุฟเฟ่ต์ขายอะไรอย่างนี้ด้วย แต่ว่าเหมือนกับเป็น voucher พวกเป็น afternoon tea
อ่า อืม
คุณจะต้องซื้อมาแล้วก็ต้องจองด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นมิชลินสตาร์
อ๋อ
เออแบบว่าของเขาเนี่ยมาแบบว่าชื่อเสียงมายาวนานแล้วมันเป็น
โอเค อ่าอ่า
story ประมาณว่าสมัยก่อนเนี่ยที่แบบ โบราณกาลมาแล้วเนี่ยก็จะมีความรักระหว่างชนชั้น
อ
ก็คือว่า
ื ม
เป็นคนใช้ชาวฝรั่งเศสที่ทำงานที่นี่กับเขาเรียกว่าลูกสาวของพ่อครัวของ
อืม เออ อ่าอ่า
เจ้าอะไรเงี้ยตกหลุมรักกันแล้วคราวนี้เนี่ยเขาก็แบบก็ต้องออกมาเขาเรียกว่าอะไรนะออกก็คือต้องมาตั้งตัวว่างั้นเถอะแล้วคราวนี้เขาก็มาตั้งตัวแบบว่าเปิด
เออ
ร้านอาหารซึ่ง
อืม
ตัวผู้หญิงเนี่ยก็คือทำกับข้าวเก่งเพราะว่าพ่อก็เป็นพ่อครัวหลวงถูกไหม
อ่า
ส่วน ชายชาวฝรั่งเศสซึ่งเป็นคนใช้ก็แบบว่า เป็นบ่อยอะจ้ะก็เสิร์ฟเก่งเขาก็เลยมารวมกันคนเสิร์ฟแล้วก็คนทำอาหารก็มาทำเป็นร้านอาหารใช่ไหมชาวที่นี่ก็คือเป็น
อืม
story อันนั้นมานานมากแล้วนะคะ
อ่าซึ่งตอนนั้นพูดได้เรื่องชนชั้นเพราะว่าตอนนั้นน่ะเดนมาร์กยังไม่ได้เป็น constitutional monarchy
เออ
เออยังเป็นเหมือน absolute monarchy อยู่นั่นเอง
ใช่ ใช่
อ่าแล้วก็ในนี้จริงๆแล้วคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยจะเอื้อมถึงไหมจริงๆแล้วน่ะร้านอาหารน่ะอาจจะเอื้อมไม่ถึงเพราะแพงมาก
เออ
แต่ว่าไปดื่มไป drink ไปแบบ
อ่ะฮะ
afternoon tea เนี่ยไปได้เลยไม่ต้องจองถ้าโต๊ะว่างก็ไปเขาจะมีมุมแบบเล็กๆเป็นแบบว่าไป
ใช่
drink ไป afternoon tea ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปกันนะคะแต่นั่นเราไม่ได้ไปตรงนั้นเราจะไปตรงนี้ ตรงนั้นเปิดมาตั้งแต่นานมากแต่ตรงนี้เปิดปีนี้ค่ะ
<chuckles> เออ เพิ่งเปิด
เพิ่งเปิดเลยแล้วแบบว่าเปิดโดยที่คุณจะเห็นว่ามันเป็นธีมสีชมพูแล้วเป็นแบบชมพู pinky อ่ะ
เออ
ชมพูแบบว่าบาร์บี้อะอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันแบบว่าคุณเห็นอ่ะคุณจะต้องแบบ
เออเออฮะ เหมาะกับเชนนี่หวานหวาน
เหมาะกับฉันเหมาะกับฉันสาวหวานแล้วข้างในนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในข้างในก็คือกล่องเกิง packaging ต่างๆจะเป็นธีมสีชมพูเป็นธีมเดียวกันหมดเลยนะคะแต่ก็ต้องบอกนะคะว่า
อ่า
โรงแรมมันหรูยังไงเนี่ยคาเฟ่ของเขาเนี่ย
ราคา
ก็หรูหราหมาเห่าราคาในเรื่องราคาเช่นกันค่ะ
โอ้
มาดูเค้กเร็ว
ย เค้กสวยมากเลยอะค่ะ มันมีอะไรบ้างนะช็อกโกแลตเค้ก มี lemon tart นะคะ มีสตรอเบอรี่เค้ก มี rhubarb layer cake แล้วก็มี เค้กของทางร้านนะที่บอกว่าชิ้นละประมาณ400โครนประมาณเท่าไหร่2,000 ชิ้นละ2,000นะคะ แล้วเค้กชิ้น
คือทางชินนะ
เออทั้งชิ้นแต่เค้กชิ้นหนึ่งอ่ะชิ้นละ80โครน80โครนเท่าไหร่
400 บาท
400บาทชิ้นเล็กๆนะคะ400บาทอ่ะนี่คือหรูหรามาเห่าตามราคาของโรงแรมนะคะ5ดาวที่โคเปนเฮเกนค่ะ นอกจากนี้มีเค้กแล้วก็มีพวกเครื่องดื่มพวกเป็นไวน์นะคะ ถ้าเกิดว่า ชอบก็ลองมาได้นะคะ แล้วก็มีพวกเขาเรียกว่าอะไรนะ ไข่ปลาคาเวียร์อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นลักษณะของที่เขาเสิร์ฟตามโรงแรม5ดาวอะค่ะ
เมื่อกี้จริงๆแล้วอะเราอะอยากจะเข้าไปดื่มหาอะไรดื่มเย็นๆเนาะแต่ว่า
อืม มันไม่มีที่นั่ง
หนึ่งคือไม่มีที่นั่งแล้วพอเริ่มมีที่นั่งเราเข้าไปเสร็จปุ๊บร้านเขาจะปิดอะร้านเขาปิด6 โมงแต่มันยังไม่ถึง6 โมงหรอกแต่ว่าครัวในการจะทำน้ำนู่นนี่นั่นอะปิดแล้วตั้งแต่5 โมงนิดๆแล้ว
ใช่คือที่เดนมาร์กเนี่ยถ้าเขาบอกว่าปิด6 โมงก็คือหมายถึงว่าครึ่งชั่วโมงก่อนหน้านั้นเนี่ย
ครัวจะปิด
ครัวจะปิดเพราะฉะนั้นคุณก็เตรียมเวลามาให้ดีๆแล้วกันนะ
หรือมา ก็ต้องแบบว่า แต่ว่าคุณเห็นบรรยากาศในร้านเนอะเห็นกับเค้กต่างๆเนอะซึ่งนกอ่ะคือจะให้ซื้อออกมาคนนี้ก็กินไม่ได้เพราะคนนี้
แผลกลูเต้น
แพ้ต่างๆที่เค้กนะคะซึ่งดิฉันเคยกินแล้วดิฉันก็เลยไม่อยากกินอีก
เออเป็นไงบ้างคะ เพราะไม่อร่อย
<laughs> เดี๋ยวพูดอย่างนั้นสิเดี๋ยวเขาเขียนมาด่าทีหลังอ่ะอย่างนี้ดีกว่าไม่ใช่ว่าไม่อร่อย ไม่ใช่ไม่อร่อยนะคะ
อ่ะ
แต่ เทียบกับราคาที่คุณเห็นแล้วเมื่อกี้นี้ดิฉันว่ามันสามารถดีกว่านั้นได้อีกใช้คำนี้ดีกว่า
อืม
จริงๆแล้วรสชาติโอเคเลยแหละแต่ค่อนข้างจะราคาสูงเกินไปนิดนึงนะคะจริงๆแล้วสำหรับดิฉันน่ะชินนี่ถ้าราคาโอเค
อืม
แล้วก็อร่อยเนี่ย
เท่าไหร่เท่ากัน
ชินนี่ยังคงให้กับลากราสอยู่ดี
อ่าโอเค
แต่ถ้าเกิดคุณต้องการบรรยากาศความหรูหราหมาเห่า
นะคะ
ใน
หรือ
คาเฟ่ที่แบบจากโรงแรมที่หรูหราอย่างดองกาลาแต่แบบนี้แล้วคุณสามารถนั่งเขามีที่นั่งแค่4ที่นั่งนะคุณต้องมาในตอนที่เขาว่างจริงๆคุณก็สามารถนั่งจิบชาจิบกาแฟ
อ่า ใช่
กินเค้กไปพร้อมกับดูวิวอ่ะคุณลองดูวิวนะคะเป็นวิวของ
อือฮึ เมืองโคเปนเฮเกนนะคะ
เมืองตั้งแต่ใจกลางของกรุงโคเปนเฮเกน่เลยก็จะสวยงามแบบนี้นะเป็นวิวแบบเนี้ยคุณคิดสภาพอันนี้คือหน้าร้อนหน้าหนาวโดยเฉพาะคริสต์มาสวิวที่คุณเห็นเมื่อกี้นี้มันจะเป็นคริสต์มาส
ใช อ่า
decoration เพราะฉะนั้นการนั่งอยู่ในคาเฟ่ดองกาลาเทอันนี้จิบชาในเดือนธันวาคมวิวของคุณจะเป็นวิวคริสต์มาส
อืม
decoration พร้อมกับแสงสีต่างๆ ซึ่งมันก็เก๋ไปอีกแบบหนึ่งดิฉันแนะนำว่าคุณน่ะมาแล้วมาดื่มชา มาดื่มกาแฟ
อืม
ซึ่งราคาไม่ได้overprice เยอะเกินที่จะรับได้
อ่า
ในกาแฟกับพวกนั้นอ่ะ
เพราะราคาปกติอยู่แล้วที่นี่ก็ราคาเท่าประมา
เออเอออะไรแบบนั้นก็มานั่งกินตรงนั้นได้เออ
ณ 45 50 โครนก็ลือประมาณกี่เท่าไหร่อะคะ 200 250
เอออะไรแบบนั้นนะคะ 200 ก็คือราคาสตาร์บัคที่เมืองไทย
เออใช่
เออ อันนั้นอะมาได้ แต่ถ้าเกิดเค้กเคิร์กอย่างเงี้ยนะ ก็ยังคงเป็นรักกลาสเหมือนเดิมค่ะ รักลากลาสค่ะ <laughs> ก็ติดตามรายการ Hello Denmark ได้นะคะกับช่อง
ค่ะ
The Forward นะคะ กด Like กดแชร์หา search พวกเราได้จากช่อง The Forward นะคะ วันนี้ก็ชินนี่กับนกก็ bye bye ค่ะ
บ๊ายบายก่อนค่ะแล้วเจอกันใน episode หน้านะคะสวัสดีค่ะ